ยี่สิบห้างบแปลงคลัตช์มือเท่าไหร่เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะครับผม ซึ่งมันจะมีฝาที่แบบเป็นของก๊อปนะครับ ซึ่งผมได้มาประมาณ สี่ร้อย อ่ะ สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้นะครับก็จะแถมลูกปืนมาด้วยก็แถมลูกปืนตัวนี้มาด้วยนะครับ ก็คือแถมสายมาด้วย แถมมือมาด้วย มันก็จะมาเป็นแบบครบเซตเลยนะครับผม มันก็จะเป็นของก๊อปประมาณ สี่ห้าร้อย ประมาณนี้นะครับผม แต่ใครอยากได้แบบจบๆก็เป็นของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ที่เขาแปลงมาให้เรานะครับ ตัวนั้นก็ประมาณ สองพัน บวกนะครับ ถ้าเกิดมีงบก็จัดตัวนั้นก็จบ ตัวที่สองนะครับผมที่จะต้องเปลี่ยนก็คือไอ้ตัว เขาเรียกตัว ดอกบัวหรืออะไรที่มันเอาไว้กดคลัตช์อ่ะ อ่า ตัวนั้นหนึ่งตัว ก็คือให้ใส่เป็นของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ เวฟ ร้อยยี่สิบห้า อาร์ ตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับ ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ใส่กันได้เลยนะ แล้วก็ลูกปืน มันจะมีลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ก็เป็นของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แล้วก็ไปเชื่อม จะไปเชื่อมคลัตช์สามก้อนก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นแบบฝาคลัตช์ที่มันมีเวทมาด้วยก็ได้ แต่ค่าตัวก็ประมาณ แปดร้อย นิดๆที่ผมเจอมานะ ก็แล้วแต่เราจะเลือก ส่วนผมไปเชื่อมมา สองร้อย แล้วก็เชื่อมขาที่มันเอาไว้เตะเกียร์ ก็คือมันจะเชื่อมอยู่ในเครื่องนะครับ ถอดออกได้ ตัวนี้ถอดออกได้ เอาไปเชื่อม ตัวนั้นก็อยู่ประมาณสัก รวมตัวนั้นด้วย สองอันก็ประมาณ สองร้อย ครับที่ผมเชื่อมมานะ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับที่แปลงคลัตช์ไม่มีอะไรยากเลย แต่ว่ามันจะมีรูนี้ที่มันจะไม่ตรงนะครับ ถ้าเกิดเป็นฝาประมาณ สี่ห้าร้อย นะ เราอาจจะต้องแบบเอาปากเกนมาเทียบแล้วก็สว่านปัดกี้มันออกมา ทำมันออกอะ่ะ เออ แล้วก็ค่อยเอากาวที่มัน เขาเรียกกาวอีพ็อกซี่หรืออะไรสักอย่างนึงครับ มาปิด แล้วค่อยเจาะรูใหม่ ประมาณนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน คลัตช์คือแบบนิ่มมาก แต่ว่าตัวเหรียญกดคลัตช์นะครับ เราต้องไปเจียข้างหลังออกประมาณสักสองมิลนะครับ ถ้าเกิดไปเจียออกแล้วเข้าโรงกลึงก็ได้ หรือหากระดาษทรายหรือหาตะไบก็ได้ครับ มาเจียมออกประมาณสักสองมิล แค่นั้นก็ใช้งานได้เลยครับผม ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู รีบประกอบเกินครับ